A I Podcast. Worldwide.
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะ ผมโดมครับ วันนี้เนี่ยเรามีเรื่องแบบเด็ดเด็ดมาเล่าให้ฟังกันอีกแล้วฮะ กับ สิบ วิธีใช้ AI ที่บอกเลยว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตของเราให้ง่ายขึ้นแบบ โอ้โห พลิกฝ่ามือเลย แล้วที่สำคัญเลยนะฮะ คือข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยไม่ได้มโนขึ้นมาเองนะฮะ แต่ว่าเราถอดความมาจากงานสัมมนาออนไลน์ของ Stanford Online เลย คือส่งตรงจาก Stanford เลยฮะ เรียกว่าเป็นความรู้ระดับพรีเมียมล้วนๆเลย เราจะได้เรียนรู้เคล็ดลับจากใคร ก็จากผู้เชี่ยวชาญระดับโปรสองท่านนี้เลยครับ คือดรคริสตันเจคับซานานีและก็ดรเรจิน่านูโซ บอกเลยว่าทั้งสองท่านเนี่ยเป็นตัวท็อปของวงการสถิติ กับวงการสื่อสารวิทยาศาสตร์เลยก็ว่าได้ วันนี้แหละเราจะมาล้วงความลับของพวกเขากันครับ โอเค แล้วนี่คือแผนของเราในวันนี้ครับ เราจะแบ่ง สิบ วิธีการใช้งาน AI ออกเป็น สาม ธีมหลักๆ นะฮะ รับรองว่าเข้าใจง่ายแล้วก็เอาไปใช้ได้จริงแน่นอน มีตั้งแต่เรื่องงานโหดๆ เรื่องความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็เรื่องจิปาถะในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละฮะ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย ที่เราจะมาดูกันว่า AI เนี่ยมันสามารถเป็นผู้ช่วยในงานที่แบบต้องใช้ความเป๊ะ ความเชี่ยวชาญสูงๆ ได้ยังไงบ้าง ไปดูกันครับ คือดรคริสเตนเนี่ยเขาเล่าประสบการณ์ที่แบบโห น่าทึ่งมากฮะปกติแล้วเนี่ยการวิเคราะห์ข้อมูลชุดใหญ่ๆเนี่ยมันต้องใช้เวลาเขียนโค้ดเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะ แต่เชื่อไหมครับ เธอใช้ ChatGPT วิเคราะห์ข้อมูลเสร็จภายใน สาม นาที ใช่ฮะ สาม นาที แค่อัปโหลดไฟล์ แล้วก็สั่งไปไม่กี่คำสั่ง AI ก็ไปหาตัวเลขมาให้ แถมยังสร้างกราฟให้ดูอีกต่างหากคือแบบประหยัดเวลาไปได้มหาศาลเลย โห คำพูดนี้ของดรเรจิน่านี่คมมากครับ แทนที่จะขอให้ AI ช่วย ฉันกลับขอให้ AI มาสู้กับฉัน มันทำให้เรารู้จักคอนเซปต์ที่เรียกว่า red teaming ฮะ คือแทนที่เราจะให้ AI มาเป็นผู้ช่วยเราอย่างเดียวใช่ไหม เรากลับสั่งให้มันมาเป็นคู่ซ้อมให้เราเลย เพื่ออะไร ก็เพื่อช่วยหาจุดอ่อนในงานของเรา ก่อนที่จะโดนคนอื่นมาถล่มกินนะฮะ ลองนึกภาพตามนะฮะ สมมติว่าเรามีแผนธุรกิจใหม่ปิ้งขึ้นมา เราก็แค่สั่งให้ AI สวมบทบาทเป็นนักลงทุนที่แบบที่สงสัยสุดๆ หรือเป็นคู่แข่งตัวฉกาจเลยก็ได้ แล้วก็บอกให้มันยิงคำถามโหดๆ เพื่อทดสอบแผนของเราดู วิธีนี้มันจะช่วยให้เราเห็นช่องโหว่ที่เราอาจจะมองข้ามไปได้เยอะเลยครับ เคยเป็นกันไหมครับ เวลาอ่าน paper วิชาการแล้วเจอประโยคอะไรแบบนี้ คือแบบอะไรเนี่ย ภาษาเฉพาะทางที่อ่านแล้วปวดหัวตื้บเลยฮะ มันเป็นอุปสรรคที่ใหญ่มากจริง ๆสำหรับคนนอกวงการ แต่ AI เข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้ได้แบบสุดยอดมากครับ เราแค่ Copy ประโยคยากๆที่เราไม่เข้าใจเนี่ยไปวางให้มัน แล้วก็สั่งง่ายๆว่า แปลเป็นภาษาคนให้หน่อย แป๊บเดียวเลยฮะ มันสรุปใจความสำคัญ ให้เราเข้าใจได้ในไม่กี่วินาทีเองทำให้การเข้าถึงความรู้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นเยอะเลย โอเค ไปต่อกันเลยดีกว่าฮะ มาถึงส่วนที่ สอง มาดูกันว่า AI จะมาเป็น partner สายครีเอทีฟให้เราได้ยังไงบ้าง นี่คือ keyword สำคัญเลยครับ ผู้เชี่ยวชาญเขาย้ำเลยนะฮะว่า อย่าสั่งให้ AI เขียนงานเขียนให้เราทั้งชิ้นตั้งแต่ต้นจนจบ เพราะจริง ๆ แล้วมันเขียนได้ไม่ดีหรอกครับ แต่ให้เราใช้มันเป็นบรรณาธิการส่วนตัวระดับโลกแทน คือเราเขียนเองไปก่อน แล้วค่อยให้มันช่วยเกลาภาษา ปรับสำนวนให้ดีขึ้น แบบนี้ work กว่าเยอะครับ แล้วดรคริสเทนก็แชร์ trick เด็ดๆ อีกอันหนึ่งฮะ คือให้ใช้แอป ChatGPT บนมือถือนี่แหละ กดปุ่มไมโครโฟน แล้วก็พูดไอเดียของเราออกมาเลยครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก พูดไปเลย แล้ว AI เนี่ยมันจะถอดเสียงออกมาเป็นข้อความที่เรียบเรียงมาอย่างดีให้เราเป็นฉบับร่างแรกเลย โห อันนี้เหมาะมากสำหรับคนที่แบบเกลียดการจ้องหน้ากระดาษเปล่าๆ นึกอะไรไม่ออกสักที มาถึงเคล็ดลับที่ ห้า กันแล้ว เคยไหมครับ มีข้อมูลตัวเลขเต็มไปหมดเลยแต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำเป็นภาพยังไงให้คนอื่นเขาดูแล้วเข้าใจง่าย ๆ อืม ไม่ต้องคิดให้ปวดหัวเลยครับ ง่ายๆเลยครับ แค่เราโยนข้อมูลของเราให้ AI แล้วถามไปตรงๆเลยว่า ช่วยคิดไอเดียทำกราฟให้หน่อยสิ แค่นั้นแหละครับ มันก็จะเสนอรูปแบบกราฟเจ๋งๆ แบบเนี้ยมาให้เราเลือกเป็น สิบ สิบ แบบเลย บางอันนี่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงมาก่อนด้วยซ้ำนะฮะ คือมันช่วยให้เราคิดนอกกรอบได้ดีมากๆเลย และแล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ ที่จะทำให้เราเห็นว่าจริง ๆ แล้ว AI เนี่ยมันใกล้ตัวเรากว่าที่คิดเยอะเลย เราจะมาดูlife hack ที่เอา AI มาใช้ในชีวิตประจำวันแบบง่าย ๆ กันบ้าง อันนี้ฮาจริงครับ ดรคริสเตนใช้ AI เป็นเพื่อนรับฟังเวลาหัวร้อน อย่างเช่นเวลาเจออีเมลแย่ๆมาใช่ไหมฮะ เธอก็ก๊อปไปให้ AI ดูแล้วสั่งให้มันช่วยระบายหน่อย แล้วมันทำได้ สอง โหมดเลยนะ โหมดแรกคือตอบแบบนักบำบัด ให้คำปรึกษาดีๆ ช่วยให้ใจเย็นลง หรือโหมดที่ สอง คือตอบแบบเพื่อนซี้สายกวนๆที่ช่วยให้เราขำออกมาแล้วก็รู้สึกดีขึ้นได้เหมือนกัน สำหรับใครที่มีลูกหรือว่าต้องช่วยสอนการบ้านใครอยู่นะฮะ อันนี้คือตัวช่วยชั้นดีเลยครับ ดรคริสเตนใช้ AI สร้างแบบทดสอบฝึกหัดให้ลูกสาวของเธอ แค่บอกไปเลยว่าอยากได้ข้อสอบวิชาอะไร บทไหนกี่ข้อ AI ก็สร้างให้พร้อมเฉลยทันที ประหยัดเวลาไปได้เยอะมากๆเลยฮะ และนี่อาจจะเป็นเรื่องที่ทรงพลังที่สุดในวันนี้เลยครับ ดรเรจิน่าเล่าว่าเธอมีปัญหาเรื่องการได้ยิน แล้วก็ต้องใช้ประสาทหูเทียม ซึ่งหลังจากที่ใส่แล้วเนี่ย ปัญหาก็คือ เธอได้ยินเสียงนกนะฮะ แต่ว่ามันฟังดูเหมือนเสียงซ่าๆ ที่ปนกันมั่วไปหมดเลย แยกไม่ออกเลยว่าเสียงไหนเป็นเสียงไหน เธอเลยลองทำแบบนี้ครับ คือระบายประสบการณ์และความรู้สึกทั้งหมดที่เธอเจอเนี่ยลงไปใน AI แล้วก็สั่งให้ AI ช่วยแปลความรู้สึกของเธอให้กลายเป็นภาษาทางการแพทย์ที่ชัดเจน เพื่อที่เธอจะเอาไปอธิบายให้คุณหมอ เข้าใจปัญหาของเธอได้ตรงจุดมากขึ้น และผลลัพธ์ก็คือ ตอนนี้เธอสามารถแยกแยะและได้ยินเสียงนกได้อย่างชัดเจนแล้วครับ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยว่า AI สามารถเป็นเครื่องมือที่ช่วยเชื่อมการสื่อสาร และเปลี่ยนชีวิตคนได้จริง ๆ พอฟังมาถึงตรงนี้หลายๆ คนอาจจะเริ่มคิดแล้วว่า อืม แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับเรา มันมีความหมายยังไงกับอนาคตของเรากันแน่
นี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดจากผู้เชี่ยวชาญของสแตนฟอร์ดเลยครับ ในเมื่อ AI สามารถทำงานน่าเบื่อเบื่อๆซ้ำๆหรือทำงานตามคำสั่งได้เกือบทั้งหมดแล้ว ทักษะที่มีค่าที่สุดของมนุษย์เราที่เหลืออยู่ และจะยิ่งสำคัญมากขึ้นไปอีกก็คือ การคิดเชิงวิพากษ์หรือ critical thinking นั่นเองครับ
และถ้าไม่อยากพลาดเคล็ดลับดีๆ แล้วก็การวิเคราะห์ธุรกิจเกี่ยวกับ AI แบบเจาะลึกที่เข้าใจง่ายแบบนี้อีกนะฮะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้เลยครับ เรามีอัปเดตให้ทุกวันตอนเจ็ดโมงเช้าสำหรับวันนี้ผมโดมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
A I. Podcast. Worldwide.